เออ
เจริญพรคุณนัท เดี๋ยววันนี้เราจะ
ครับ
พูดถึงคำถามที่พระพุทธเจ้าไม่ตอบนะมีคำถามคำถามหนึ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ตอบจริงๆมีมากกว่านั้นนะแต่ว่าในพระสูตรนั้นหยิบยกมาแค่คำถามคำถามหนึ่งบ้าง เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพกนมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาริบุตตะโกฏฐิตสูตรที่สอง สมัยหนึ่งพระสารีบุตรและพระมหาโกฏฐิตะอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้กรุงพาราณสีได้มีคำถามอย่างนั้นเหมือนกัน ว่า ดูก่อนท่าน อะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระผู้ภาคไม่ทรงพยากรณ์ปัญหาข้อนั้น พระสารีบุตรตอบว่าดูก่อนท่าน ความเห็นว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีกก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่เกิดอีกก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีกก็มี ย่อมไม่เกิดอีกก็มี ก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ดังนี้ มิได้ก็ดี ดังนี้ ย่อมเกิดแก่บุคคลผู้ไม่รู้ไม่เห็นรูปตามความเป็นจริง ไม่รู้ไม่เห็นเหตุเกิดแห่งรูป ไม่รู้ไม่เห็นความดับแห่งรูปตามความเป็นจริง ไม่รู้ไม่เห็นปฏิปทาเครื่องไปถึงความดับแห่งรูปตามความเป็นจริง ความเห็นว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อม เกิดอีกก็อยู่ก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่เกิดอีกก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีกก็มี ย่อมไม่เกิดอีกก็มี ก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ ก็ดี ย่อมเกิดแก่ บุคคลผู้ไม่เห็น ไม่รู้ไม่เห็นเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณตามเป็นจริง ไม่รู้ไม่เห็นเหตุเกิดแห่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามความเป็นจริง ไม่รู้ไม่เห็นความดับแห่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามความเป็นจริง ไม่รู้ไม่เห็นปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับแห่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามเป็นจริง ดูก่อนท่าน ก็แต่ความเห็นว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีกก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่เกิดอีกก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่เกิดอีกก็มีย่อมไม่เกิดอีกก็มีก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ก็ดี ย่อมไม่เกิดแก่บุคคลผู้รู้ผู้เห็นตามความเป็นจริง รู้เห็นเหตุเกิดแห่งรูป เมื่อกี้รู้เห็นรูปเนี่ยรู้เหตุเกิดแห่งรูปตามความเป็นจริง รู้เห็นความดับแห่งรูปตาม ความเป็นจริง รู้เห็นปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับแห่งรูปตามความเป็นจริง ความเห็นว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีกก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่เกิดอีกก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีก ก็มีย่อมไม่เกิดอีก ก็มีก็ดี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ก็ดี ย่อมไม่เกิดแก่บุคคล ผู้รู้ผู้เห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตามความเป็นจริง รู้เห็นเหตุเกิดแห่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามความเป็นจริง รู้เห็นความดับแห่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามความเป็นจริง รู้เห็นปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับแห่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตามความเป็นจริง แต่พระสูตรนี้ก็จะต้อง ทำความเข้าใจนิดนึงนะ มันมีคำถามหลายๆคำถามนี้ ที่พระเจ้าไม่ตรัสพยากรณ์ไม่ตอบ เพราะพระองค์เห็นว่าไม่เป็นประโยชน์ ตอบไปก็ไม่จบกัน ในที่นี้ก็ปรารภว่า มันมีคำถามเหล่านั้นนะ สัตว์ตายแล้วเวียนว่ายตายเกิดไหมหรือไม่ตาย บางส่วน เวียนว่ายตายเกิดบางส่วนไม่เวียนว่ายตายเกิดอะไรเงี้ย คือหรือว่าไม่จะเรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่ได้จะว่าไม่เรียกว่าไม่เวียนว่ายตายเกิดก็ไม่ได้ คือเอาไงแน่วันนั้น พระเจ้าไม่ตอบคำถามเหล่านี้ แต่คนที่สงสัยอยู่เนี่ยคือคนไม่รู้เห็น สภาพธรรมตามความเป็นจริงนะ ไม่รู้ไม่เห็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามเป็นจริง ไม่รู้เห็นการ เหตุอันเป็นเหตุเกิด และความดับ หรือปฏิปทาเนี่ยข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับแห่งเวทนารูปเวทนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือเมื่อรู้เห็นสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงเนี่ยมันจะไม่มีคำถามเหล่านี้ นะคำถามนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะคนที่ ยังไม่เข้าใจตามความจริง ต่อให้ตอบไปก็ไม่จบอยู่ดี เพราะไม่เข้าใจความเป็นจริง เอาจริงๆแล้วสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยมันไม่มีจริง มันเป็นความยึดติดถือมั่น เป็นความเข้าใจผิด มันไม่มีจริงก็ยังยึดว่ามีอยู่จริงเนาะ เมื่อยึดว่ามีอยู่จริงคำถามมันไปอยู่ที่การยึดติดแล้วล่ะไปอยู่ที่ตัวตน มันจึง ไปต่อลำบาก อันนี้มันคือว่าตั้งโจทย์ผิดแล้ว พระเจ้าเลยไม่ตอบเลยนิ่งเฉยเวลามีใครถามคำถามทำนองเนี้ย เจริญพรคุณนัทมีอะไรจะเสริมมีอะไรจะถามไหม
เดี๋ยวไม่ตอบนี่คือพระพุทธเจ้าก็นิ่งไปเลยไงครับหรือว่าไม่ขอตอบ
นิ่งฮะนิ่งพระเจ้าบอกไม่เกิดประโยชน์ต่อไปก็เท่านั้นนะ พอต่อไปคนฟังคำตอบก็หลงผิด เพราะมันมาตั้งคำถามผิดทางแล้ว เอาเข้าจริงสัตว์ตัวสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยมันไม่มีจริง มันไม่มี เหมือนถ้าเราจะถามว่าสมมุตินะ
ครับ
เงานี้มัน เงาเนี้ยตายแล้วมันจะเป็นยังไง ตายแล้วจะเกิดไหมหรือมันจะดับ หรือเงาเนี่ยตายแล้วมันจะ เกิดบางส่วนไม่เกิดบางส่วนเอ๊ะจะว่าเกิดก็ไม่ได้จะไม่เกิดก็ไม่ได้ เงาฮะ เงาอ่ะพี่
เงา
มีคนถามว่าเงาเนี่ยเงาอ่ะที่เรารู้จักเงาอ่ะ
อืม
ตกลงเวลาเงามันตายแล้วเนี่ยมันจะเกิดอีกไหม หรือไม่เกิดไม่เกิดบางส่วนหรือไม่เกิดบางส่วน หรือจะว่าเกิดก็ไม่ได้ จะว่าไม่เกิดก็ไม่ได้อย่างเงี้ย คนฉลาดก็คงไม่ตอบอะเนาะ
เนี่ยก็มีเรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ตอบเลย
เห็นไหม
ครับ
ครับประมาณนั้นเพราะโจทย์มันผิด
อืม
มัน <laughs> คนเข้าใจความจริงก็จะไม่มานั่งสนใจกับเรื่องเงาเกิดหรือเงาดับไม่มานั่งสนใจว่าเงามันตายหรือเงามันเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ย เพราะเงามันก็แค่เงาอ่ะมีเหตุปัจจัยเงาก็เกิดหมดเหตุปัจจัยเงาก็ดับ พออยู่ในร่มก็ไม่มีเงาแล้วใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปปฏิบัติธรรมเนาะ เราปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความเป็นจริงตรงนี้แหละว่า สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีอยู่จริงมันเกิดจากการยึดติดถือมั่นเกิดจากความเข้าใจผิด หรือเกิดจากวิชาความไม่รู้เนี่ยแหละ เราหลงผิดเรายึดผิด เจริญพร อุทิศส่วนกุศลนะครับ อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญบารมี สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคน ทุกตนเทอญสาธุ เจริญพรคุณนะ